หลายคนรู้จักผมว่าทอยลูกเจ้าของเหมือง ลูกเจ้าของโรงโม่ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่าโรงโม่เนี่ยมันเป็นยังไง ใช่ไหมครับเจ้าของโรงโม่
เมื่อก่อนไม่ทำอะไรตอนนี้ก็ยังไม่ทำพ่อแม่กูไม่
เรามีโรงโม่ทั้งหมด สี่ โรงด้วยกันครับ ประกอบด้วยศิลามหานคร พิบูลรัตน์ทวีทรัพย์อนันต์ครับ และนี่คือโรงโม่ที่ใหญ่ที่สุดของเรา แกรนิตไทยครับ
ทำอะไรไม่ได้เลยถ้าไม่ขอตังใครขอก็ตังทุกวันจนพอกูกังวลใจ
และแน่นอน อยากทำโรงโม่หินก็ต้องมีแหล่งหิน นี่คือแหล่งหินที่ลึกกว่า หกสิบ เมตร ไปดู ระวังนะ เรามีรถกว่า ห้าสิบ คัน มูลค่ากว่า สองร้อยห้าสิบ ล้าน ขายหินก็ต้องมีสต็อก และนี่คือสต็อกของเรา เป็นไงล่ะ เยอะแล้วสิ เยอะขนาดนี้ยังขายไม่พอละครับ ขายดีเกิน เรามีเครื่องจักรมูลค่ากว่า สี่สิบ ล้าน และยังซื้อเพิ่มเรื่อยๆ โอ้พ่อก็ช็อปเก่งเหมือนกันนะครับเนี่ย
พ่ออยากจะรู้ถึงสาเหตุทำไมลูกชายคนนี้เป็นเด็กเปรตเรียนไม่ดีเรียนไม่ดีครู
ตอนนี้โดน หาไม่เจอ
คือกูจะ เกิดแหละ
บินขึ้นไป แต่หาโดรนไม่เจอ
วันนี้กูจะเกิดเหรอ
เกิดเฮียเกิดเรื่องเลยดิ แล้วมีอันเดียวทั้งบริษัทกู
อันนั้นคือนักหาโดรน
หาก่อนไหมอ่ะ
เชี่ยกูก็ไม่รู้
คิดว่าวันนี้เราจะทำคอนเทนต์อะไรต่อดี
แล้วแล้วกูจะถ่ายต่อไงกูก็ไม่รู้ คลิปมูลค่ากว่า หกหมื่น บาทครับ คลิปนี้ไม่น่าเชื่อ โคตรลงทุนปะล่ะไฮโซกูบอกแล้วกูไฮโซสะประเด็นคือมีงานไงมีงานต่อใช่ไหมเท่าที่กูรู้เชี่ย